ต้องมีหนุ่มๆเข้ามาเยอะ
ต้องมีหนุ่มๆเข้ามาเยอะ
เพราะเราไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
แต่นับไปนับมาเห็นบอกมีสองคน
ใช่ มีแค่สองคน แล้วโดนด่าเยอะมากว่ามีผัวเยอะสองคนพี่แพท แล้วด่าแบบโอ้ย
อย่างงู้นอย่างงี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
คือแบบหนูงงมากเลย เกิดมาในชีวิตหนูมีแฟนแค่สองคน เพราะว่าตอนหนูทำงานเนี่ยมาสิบปีอ่ะ คือหนูก็เพิ่งแบบมีแฟนคนนี้ แล้วพอมีแฟนแล้วหนูก็แบบว่าแต่งงานเลยอะไรอย่างเงี้ย
เราเจอเขาได้ยังไง
ด้วยความที่เราอะโสด เราก็ไปนั่งร้านเพื่อนเพื่อนเปิดเป็นแบบร้านอาหารที่แบบมีคอนเสิร์ตมา
อืม
เขาบอกเฮ้ยเนี่ยมีวงนี้มา มาไหม เดี๋ยวจองโต๊ะหน้าเวทีให้เลย
อืม
ได้ ยืนมอง เฮ้ย เฮ้ย ฉันรักเขา คือเป็นคนชอบผู้ชายหุ่นหมี แต่ไม่ได้มองหน้าเขาเลยมองแค่หุ่นแล้วเราเห็นแบบฉันรักเขาอะ
อันนี้หมายถึงนักร้องหรือ
นักร้อง คนแรกคนแรกคนแรก
หมดกับคนนี้ไปเท่าไหร่
ไม่เคยนะ
เนอะ
หนูเป็นคนที่อย่างหนึ่งเลยนะ ที่ทุกคนที่ใกล้ตัวหนูจะรู้ว่า แค่แฟนเอ่ยปากว่า เฮ้ยกางเกงตัวนี้สวยจัง ไม่ถึงห้าที Messenger มาส่งแล้วจ้า
เรามันเป็นสายเปย์
เรามันเป็นเจ๊
เราเราถือว่าเราให้ความสุขเขาแล้วแล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุขอะ
เพราะเราชอบให้แต่เราก็ต้องเลือกให้ให้ถูกไงคะ
เออ ก็ไม่เป็นไรก็ก็ได้ให้
แต่แล้วทำยังไงถึงเปิดใจอีกครั้งหนึ่งพอเปิดปุ๊บ เธอก็สะบักสะบอมอีกรอบ
<laughs> อันนี้สะบับสะบอมหนักกว่าอีก อันนั้นทางใจใช่ไหมอันนี้ทางกายค่ะ พอมาซื้อบ้านใหม่ แล้วมาเจอผู้ชายคนใหม่เนี่ย คนเนี้ย
เขาอยู่บ้านติดกับเรา
อ่ะบ้านใกล้ๆกันเลยแต่ว่าเคยเจอกันมาก่อนหน้านั้นอะที่โรงพยาบาล
อ่า
แล้วแล้วก็ได้ยินเสียงเขาโวยวายแบบหนูก็รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้น่ารำคาญมาก ไม่มีมารยาทหมอบอกว่านี่คุณเติ้ลอึ๊ย
อ่ะ ไม่เป็นไรทุกคนรู้
<laughs> อุ้ยฉันรักเขาอีกแล้ว <laughs> หนูเจ้าผู้ชายหุ่นหมี
ความรักเขาอ่ะ
ฉันรักเขาอีกแล้ว เขาก็ไม่ค่อยออกไปไหนไม่อะไรอย่างเงี้ยเขานั่งอยู่แต่หน้าตู้เย็นกินแต่เหล้าอยู่หน้าตู้เย็น เราก็เลยรู้สึกว่าเราเราเข้าไปแล้วเราเห็นค่าเขาเลิกกินเหล้าแล้วไปกับหนูเดี๋ยวหนูจะพาไปหางานทำจะพาไปทำงาน ก็ไปดึงเขาออกมา จนจบที่นั่นแหละค่ะอภินิหารบาทา รักครั้งใหม่ <laughs> เรียกว่ารักได้หรือเปล่า
เป็นยังไงไหนเล่าซิ
คือหนูอ่ะชอบทำศัลยกรรมมาก
อืม
แล้วหนูอ่ะไปดึงหน้ายกคิ้ว
อ่ะ
ทำให้หน้าผากเนี่ยมันโหนกโนน โอเคซาทุทำหน้านี้ก็ขอให้ได้ผัวใหม่ทีเถิด <laughs> แล้วลืมตามมาได้เลยอ่ะ คือคือไม่ได้ตรงนั้นก็คือแบบ
ก็คือ
เฮ้ย ฉันรักเขา
อีกแล้ว
มันเหมือนมันเหมือนหลายคนแต่มันแค่คนที่สามนะ
ลืมตาหมายถึง
เขาเป็นผู้จัดการศูนย์ไงคะ พอหนูไปทำศัลยกรรมมา ครั้งนี้ที่หนูทำมา ชีวิตหนูโคตรดีเลย โคตรปังเลย ไม่รู้นะก็เนี่ยหนูคิดว่ามันมันทำให้ชีวิตหนูดีขึ้น แล้วพอมาเจอพี่คนนี้เขาชื่อพี่นัทแล้วเขาก็ดูแลเราทุกอย่างเลยอะเราเราดูแลคนอื่นมาตลอด พอมาเจอพี่เขาอะกลายเป็นว่าเขาดูแลเรา แล้วเขาเป็นผู้ชายอบอุ่น แต่เราไม่มีสถานะกัน เรามีสถานะตอนนี้แค่เป็นเพื่อนกันนะพี่
เป็นเฟื่อน
เพื่อน เออ ยังไม่ได้เป็นแฟน
คนเก๋ต้องใช้คำนี้
เป็นเพื่อน ใช่
เป็นพี่เป๊กซิล
เหมือนมาก
แต่ไม่ใช่เนี่ยเขาบอกแล้วชื่อพี่นัท
ไม่ใช่ คือพี่รู้ไหมว่าใน TikTok เนี่ย คนมาด่าว่า เนี่ยที่พี่เป๊กเลิกกับแฟนอ่ะ ก็เพราะมึงใช่ไหมรู้
แก้ข่าวเลยแก้ข่าวเลย
เดี๋ยว ตั้งสติ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ คนที่เป็นเพื่อนนิวนิวตอนนี้นะคะ เขาชื่อคุณนัทดนัยนานะคะ เป็นผู้จัดการศูนย์ยกหน้าดึงคิ้ว ไม่ใช่พี่เป๊กวงซิลค่ะ <laughs>
เย้